สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ มาอยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เหมือนเดิมนะคะเพื่อนเอฟ ซี ก็ทุกๆวันเสาร์นะคะ ตักบาตรเสร็จก็มาเดินตลาดผ้าไหมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศในตลาดผ้าไหมวันนี้เรามานะคะแอดมินใส่ มาในชุด <laughs> ชุดไทยนะคะ แต่ว่าควบคุมเพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นนะคะ ช่วงเช้านะคะ ตักบาตรเสร็จก็จะเดินในตลาดผ้าไหมก่อนนะคะ เก็บบรรยากาศไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาเจาะอีกรอบทีนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตลาดผ้าไหมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็ บรรยากาศตลาดผ้าไหมยามเช้านะคะ ช่วงนี้ก็เจ็ดโมงแล้วนะคะ หลังจากตาบาตรก็จะมาเดินกัน อันนี้ก็ร้านพี่นยรัตน์ยังตั้งยังไม่เสร็จเลยนะคะทำไมตั้งน้อยแท้วันนี้สวัสดีค่ะ อ๋อเต็นท์ไม่ได้เอามานะคะ อืม ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่ ค่ะเลยค่ะ นี่ก็เราเดินตอนเช้าเลยนะคะ วันนี้นะคะ ผ้าไหมก็ลงเสร็จแล้วนะเพื่อน นะคะ
ไม่ไม่ไม่
นี่ก็ผ้าไหมน้องเอี้ยงนะคะ เอี้ยงวันนานะคะ น้องเอี้ยงสวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่ละโชคดีปีใหม่เด้อ นี่น้องเอี้ยงนั่นเอี้ยงวันนาล็อกสองหนึ่งสี่นะคะผ้าไหมทอมือประยุกต์นะคะอำเภอชุมพลบุรีนะคะ อยู่บ้านยะวึกนะคะเพื่อนก็มาได้เลยศูนย์หนึ่งสี่นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ของเรา สินค้าโอท็อปนะคะ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า แปด ศูนย์ แปด สอง หนึ่งหรือสนใจก็ทักที่แอดมินได้เลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวเราไปต่อค่ะ
ได้อะไร อยากได้อะไรครับมา
นี่ค่ะหลังจากตักบาตรก็จะมาชมผ้าไหมนะคะ เราเดินก่อนนะคะแล้วเราจะมาเจาะรอบสายๆนะคะพี่เราเดินชมนะคะวันนี้ว่ามาเยอะขนาดไหนเดี๋ยวค่อยเจาะนะคะ เดี๋ยวค่อยเจาะร้านผ้าไหมนะคะวันนี้ แต่เช้าอยู่เลยนะคะพี่ เนี่ยตอนเช้ามาเยอะด้วยนะคะวันนี้ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เฮงด้วยค่ะด้วยด้วยเฮงเฮงกันค่ะ ก็
อันนี้มันพันห้าร้อยห้าสิบครับ เป็นปรำมวยครับ
พ่อสวัสดีปีใหม่แม่สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่กับหัวหน้ามาซื้อ
พันห้าได้อยู่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นลาย
วันนี้ท่านหัวหน้ามาซื้อมาเลือกผ้าไหมนะคะ
มีหลายสีนะครับ
นี่หัวหน้ามาดูผ้าไหมสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> เลือกแบบไหนดีคะวันนี้
กำลังดูอยู่ค่ะ
ค่ะนะคะสวยนะคะ
อันนี้จะเป็นไหมบ้าน
แต่ผมต้องใส่กี่เมตรครับเนี่ยต้องถ้าแขนยาว
ถ้าท่านต้องประมาณสามเมตร
สามเมตร
ใช่ค่ะแต่ว่าสามเมตรมันจะไม่มีใครโทรอ่ะเพราะว่ามันจะเสีย
มันจะเป็นเลขครึ่งสองเมตรสี่เมตร
ใช่ค่ะใช่ค่ะท่านต้องเหลือไว้ให้ ผู้หญิงที่บ้านคุณนายที่บ้าน
อ๋อ
ตัดได้ตัวนึงอะไรเงี้ยจะเหลือถัดไปอย่างนี้นะคะ เหลือประมาณเม็ดหน่อยๆค่ะ แต่นี่ถ้าใส่ก็สวยนะคะคลั่ง อันนี้จะเป็นอ่าเง่าไอ้เง่ากล้วย
โอเคสองเมตร
ค่ะที่จริงมันมีเป็นคู่นะคะแต่ว่ามันหมดขายหมดขาย
อันนี้สองหลาหรือสองเมตรคะ
สองเมตรค่ะนี่นะคะท่าน
เมตร
สองเมตรกว่า เดี๋ยวเผื่อเผื่อ
หัวหน้าสีนี้เด่นมากเลย
ค่ะในยอมคลั่ง
เด่นมากเลย
ค่ะแต่ผ้าผ้าไหมบ้านจะใส่สวยใส่สบายนะคะตัดแล้วสวย สวยงามค่ะ
อ่า
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแวะมาเยี่ยม ยังไงแวะมานะคะ
ครับ
ราคากันเองค่ะท่าน
ระหว่างตักบาตรหัวหน้าก็มาเดินดูผ้าไหมนะคะ แม่หวัดดีปีใหม่ค่ะแม่ ค่ะทักทายปีใหม่ค่ะ
ผ้าผ้าที่เขาเป็นทอเพื่ออุตสาหกรรม เชิงชาย เขาเป็นเชิงชายหรือหมายว่า เพราะเชิงชายต้องเอาไว้แต่งอย่างเดียวใช่ไหม
นะคะ ก็กำลังวางนะคะเดี๋ยวเรามารอบสายนะคะเพื่อนเรามาดูเดินดูก่อนวันนี้นะคะ มีที่ไหนบ้างนะคะก็ เดี๋ยวเข้ามาเข้ามาอีกทีอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเดินชมก่อนเช้าๆภาพสวยๆหน่อย อันนี้ มาเลือกกันได้เลยนะคะพี่ <laughs> สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราสายๆเรามาเดินอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือตลาดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ของเรานะคะวันนี้วันที่ หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะต้นศักราช ปีใหม่นะคะ นัดแรกนะคะ ในปีหกเจ็ดนะคะเพื่อนก็ วางนะคะแม่ค้าก็กำลังมานะคะกำลังมาเยอะนะคะวันนี้เริ่มเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอีกทีอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ให้ชมกัน เดี๋ยวเราค่อยมาหาเจาะลายผ้าไหมนะคะ เจาะลายผ้าไหมโบราณนะคะ อีกรอบสายๆนะคะคุณแม่ก็มามาเยอะเลยนะคะนี่มาเลยนะคะ เราก็มาให้นะ มีหลากหลายสีหลายลวดหลาย ลายหลายสีมากสีพันลายนะคะเราก็เลือกได้ นะคะ อย่างนี้ก็เดินนะคะเดินช็อปก่อนนะเพื่อนสีช็อปแกว่งซื้อนะคะ ค่ะ อ๋อตรงนี้กว้างนะคะตรงกลางก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ อันนี้ก็จะ ทุกร้านมาเลือกได้เลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็อยากให้มาเดินตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็จะทุกๆวันเสาร์ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ของเรานั่นเองนะคะ มีผ้าสวยๆเครื่องเงินให้เลือกสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ค่ะ
ค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะคุณพี่อันนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านจันรม
พอผ้าไหมบ้านจันรมนะคะ
บ้านตาอ่องอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะก็
ค่ะ มีผ้าหลากหลายค่ะ
มีผ้าหลากหลายเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า สอง ห้า เจ็ดหรือสนใจผ้าไหมก็ ติดต่อผ่านแอดมินได้นะคะแอดมินจะมาไลฟ์ให้ดูเลยนะคะว่าสนใจแบบไหน มันตองก็ขายในราคาส่งและก็ปลีกนะคะ ก็ทั้งปลีกและส่งนะคะก็มีสินค้าหลากหลายมากมายทั้งตะกร้าเครื่องเงินนะคะเพื่อนผ้าพันคอผ้า
ผ้าผ้าพันคอผ้าสบายเฉียง
คอ ผ้าสบายเฉียงนะคะมีหมดนะคะเพื่อน
สนใจถามได้นะคะ
มาเลือกได้ ถามได้นะคะที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า สอง ห้า เจ็ดอยู่ล็อกไหนนะพี่ ล็อกศูนย์หกเก้านะคะ
อันนี้ศูนย์จ้าศูนย์หกเก้าค่ะ
ศูนย์หกเก้านะคะก็มาได้เลยนะคะที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นี่เขาก็มีของมงคลนะคะมีกระสวยนะคะ <laughs> สวยตุ้มหูตุ้มหูกระสวยก็มีนะคะนี่เป็นสินค้าหัตถกรรมที่ทำอันนี้ก็ทำ
หัวเข็มขัดจ้า
เข็มขัดหัวเข็มขัดที่ทำจากลานะคะก็ให้เลือกได้
กะลาเข็มขัด จากกะลาค่ะ
นะคะเพื่อนสีเครื่องเงินมีหลายอย่างเลยนะคะมาได้เลยนี่เขาก็จะมีถ้ามาผ้าไหมก็เราเลือกเป็นของขวัญได้นะคะ เอฟ ซี นี่เขาจะเป็น พวงเหมือนกับพวงกุญแจนะคะเป็นของขวัญได้เลยนะคะ ก็ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ หลายร้านหลายลวดลายร้อยสีพันลายนำมาเสนอเราแนะนำไม่ถูกนะคะเพราะว่าเยอะมากนะคะ ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็พามาเดินตลาดผ้าไหมก็ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อน เอฟ ซี เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
แม่อยากเป็นเหมือนแม่